มานะ เด็กหนุ่มไฟแรงเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะไปให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในชีวิต มานะออกเดินทางตามหาเส้นทางสู่ความสำเร็จ หลังจากที่ได้พยายามทำทุกวิถีทาง ทุกอย่างที่ใครๆก็ทำกัน เพื่อให้ตัวเองไปสู่เป้าหมาย อิสรภาพแห่งชีวิตที่วาดหวังไว้ ทั้งมานะและผองเพื่อนต่างก็มุ่งมั่นทำงาน ก็เพื่อให้ชีวิตในแต่ละวันผ่านพ้นไปอย่างมีความสุข แต่สิ่งที่ได้มาก็เพียงแค่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานเท่านั้น มานะและเพื่อนๆยังคงต้องทำงานหนักต่อไป ต่อมา มานะและเพื่อนบางกลุ่มก็เริ่มที่จะทำงานเก็บเงิน หวังจะให้บั้นปลายชีวิตมีความสุขที่สุด แต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบของอิสรภาพที่มานะตามหาทำงานหนัก เก็บเงิน แต่ไม่ได้มีเวลาหาความสุขกับเงินที่เก็บ มานะจึงมุ่งหน้าค้นหาคำตอบต่อไป จนวันหนึ่ง มานะได้มีโอกาสรู้จักกับมิสเตอร์กิฟเวอร์ผู้ที่เป็นต้นแบบแนวคิดของความสำเร็จ ผู้คนมากมายต่างต้องการพูดคุยเพื่อเรียนรู้เคล็ดลับแห่งความสำเร็จนี้ มานะดีใจมากและวาดฝันเลยว่าตัวเองจะได้พบกับคำตอบที่จะไขให้เขาได้พบกับเป้าหมายในทันทีจากมิสเตอร์กิฟเวอร์ มิสเตอร์กิฟเวอร์บอกเลยทันทีว่า การทุ่มเททำงานหนักและเก็บเงินนั้นก็เป็นเรื่องดี แต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามุ่งมั่นทำงานไปพร้อมๆกับความยินดีที่จะช่วยเหลือและมอบคุณค่าให้คนรอบข้าง มานะถอนหายใจ เพราะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่มิสเตอร์กิฟเวอร์บอกนั้นจะทำให้ไปสู่เป้าหมายได้อย่างไร อย่าเพิ่งใจร้อนนะมานะ เคล็ดลับง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้และทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จได้แน่ๆก็คือ การให้ ง่ายมาก เพียงแค่เราเปลี่ยนจุดมุ่งหมายจากการมองหา เพียงแค่สิ่งที่เราจะได้มาเป็นเราจะให้อะไรเท่านั้น ว้าว แค่ให้เท่านั้นน่ะเหรอ ฟังดูง่ายนะ แต่เราจะให้อย่างไรล่ะ ถึงจะทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จ เอาล่ะ ดูท่าทางมานะพร้อมที่จะเริ่มออกสำรวจเส้นทาง และวิธีการไปสู่อิสรภาพแห่งชีวิตแล้ว มิสเตอร์กิฟเวอร์ได้ให้การบ้านมานะไปทำ โดยทั้งหมดจะประกอบไปด้วยกฎ 5 ข้อ กฎข้อแรกสร้างคุณค่าของตัวเองขึ้นมาให้ได้ก่อน โดยเริ่มให้ในสิ่งที่มีมูลค่ามากกว่าที่ผู้รับคาดหวังไว้ มานะเริ่มทำงานในร้านกาแฟไปพร้อมๆกับพยายามเพิ่มคุณค่าในตัวเอง หลังจากที่มานะได้ลองปฏิบัติตามกฎข้อแรกแล้ว จึงกลับไปหามิสเตอร์กิฟเวอร์อีกครั้ง กฎข้อที่ 2 ถ้าเริ่มสนุกกับการให้แล้ว ลองเริ่มเพิ่มจำนวนผู้รับให้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม มานะครุ่นคิดทบทวนกฎข้อ 2 อยู่นาน แต่ก็จนปัญญา จนมีเพื่อนร่วมงานเดินมาแจ้งว่า ลูกค้าบนตึกใหญ่ โทรมาสั่งกาแฟหลายสิบแก้ว และเขายินดีที่จะไปส่งเอง และนั่นจึงเป็นไอเดียให้มานะเริ่มปฏิบัติตามกฎข้อ 2 บริการส่งกาแฟถึงที่ฟรีค่าจัดส่ง มานะดีใจมากและตื่นเต้นมากที่ผลจากกฎข้อแรกและข้อที่ 2 ประสบความสำเร็จ มีลูกค้าที่ประทับใจกับบริการ โดยการมุ่งเน้นคุณค่าของการให้ ส่วนเพื่อนร่วมงานก็เต็มใจที่จะช่วยบริการลูกค้าได้มากขึ้น แม้งานจะหนักขึ้นก็ตาม จึงรีบไปขอกฎข้อที่ 3 จากมิสเตอร์กิฟเฟอร์ทันที กฎข้อที่ 3 ให้ความสำคัญและดูแลผลประโยชน์ของอีกฝ่ายก่อนที่จะนึกถึงผลประโยชน์ของตนเอง มานะครุ่นคิด กฎข้อที่ 3 นี้ดูแล้วไม่น่ายาก การให้โดยที่ยังไม่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะได้ แต่ต้องคิดว่าทำอย่างไร จึงจะให้ในสิ่งที่ผู้รับพึงพอใจมากที่สุด สิ่งที่มานะลงมือทำในร้านกาแฟของตัวเอง คือ ลูกค้าจะได้ดื่มกาแฟที่มีคุณภาพดีที่สุด เลือกส่วนผสมที่คุ้มค่า เพื่อให้ได้ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยคัดสรรเมล็ดกาแฟอาราบิก้าคุณภาพจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุด ผลที่ได้รับจากการปฏิบัติตามกฎทั้ง 3 ข้อทำให้มานะเริ่มมีลูกค้าประจำและลูกค้าหน้าใหม่ที่มาจากการบอกต่อ มานะมีลูกค้าเพิ่มไปพร้อมๆกับมีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ มิสเตอร์กิฟเวอร์ได้ข่าวจึงรีบมาหาแสดงความยินดีและบอกกฎข้อที่ 4 แก่มานะ กฎข้อที่ 4 นี่เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดที่จะต้องมอบให้กับผู้รับ นั่นก็คือตัวของเราเอง มานะคิดกฎข้อนี้ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย แต่เราจะเอาอะไรไปให้เขาล่ะ จะมีใครอยากได้ตัวเราหรือเนี่ย คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก มานะจึงเลิกคิดและขายกาแฟบริการลูกค้าด้วยความเต็มใจ แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมานะได้รับทราบข่าวว่า แหล่งผลิตเมล็ดกาแฟเดิมมีผลผลิตลดลง เขาจำเป็นต้องนำเมล็ดกาแฟมาจากแหล่งใหม่ ซึ่งมีผลทำให้รสชาติของกาแฟเปลี่ยนไป เขาจะทำอย่างไรดีล่ะ มานะตัดสินใจแสดงความจริงใจกับลูกค้าด้วยการแจ้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงสูตรกาแฟใหม่ด้วยเมล็ดกาแฟจากแหล่งผลิตอื่นที่ดีไม่แพ้กัน ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้ทำให้ลูกค้าของร้านลดลงเลย แต่กลับทำให้ลูกค้าเพิ่มขึ้น เพราะอะไรล่ะ จนกระทั่งได้พบกับมิสเตอร์กิฟเวอร์อีกครั้ง มิสเตอร์กิฟเวอร์ผ่านมาแวะดื่มกาแฟที่ร้านของมานะ และเอ่ยปากชมว่าเขาทำตามกฎได้ครบทุกข้อ รวมถึงข้อที่ 4 ด้วย กฎข้อที่ 4 นั่นก็คือความจริงใจนั่นเอง การให้ที่สมบูรณ์จะต้องประกอบไปด้วยความจริงใจ มิสเตอร์กิฟเวอร์สุขใจมากที่ได้เห็นมานะปฏิบัติตามกฎทั้ง 4 ข้ออย่างเคร่งครัด จึงเฉลยกฎข้อสุดท้ายพร้อมกับรอยยิ้ม กฎข้อสุดท้ายเป็นกุญแจสู่การให้ที่มีประสิทธิภาพนั่นก็คือการเปิดใจกว้างที่จะรับ มานะได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มกว้าง เพราะเมื่อลองคิดทบทวนดูแล้ว สิ่งที่ได้เพียรทำมา มันเกิดผลที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อตามมาทุกครั้ง เพราะทุกครั้งที่เขาได้ให้ จะมีสิ่งที่เขาต้องเปิดใจรับอยู่ตลอดเวลา และแล้วผมก็ได้คำตอบที่ตามหามานาน และผมเองก็ได้เดินทางสู่ความสำเร็จด้วยเครื่องมือพิเศษที่เรียกว่าการให้ ผมจะเดินตามทางตามแนวคิดนี้ต่อไป พร้อมกับเปิดใจรับความสำเร็จที่จะได้รับกลับมาอย่างมหาศาล